งานการที่เดินมรรค ข้อปฏิบัติต่างๆ คนไม่ค่อยสนใจในเรื่องข้อปฏิบัติ จารีตประเพณีต่างๆ ฉะนั้นเผ่าพันธุ์ของคนมันถึงได้สูญหายไป เพราะ ภาษาก็สูญสิ้นไป เพราะขาดภาษาขาดธรรมเนียมขาดประเพณีปฏิบัติ เราไปเห่อกับของเจริญ แต่รู้ไหมว่าการเจริญนั้นคือการทำลายชาติตัวเอง ทำลายภาษาของตัวเอง ทำลายธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของตัวเอง บรรพบุรุษ อย่างพวกกะเหรี่ยงตำบลไลโว่นี่ เขามีเวลาเดือนละสี่วัน วันพระ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ เขาจะหยุดงาน แล้วก็จะลงมาวัด ลงมาวัดแล้วก็พวกผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็จะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง เล่าภูมิศาสตร์ให้ฟังป่าเขาลำเนาไพรเป็นยังไง การทำมาหากินเป็นยังไงการความเป็นอยู่เป็นยังไง เขาจะพูดคุยกันถึงเรื่องสาธุสุขดิบต่างๆ เรื่องธรรมเนียมเรื่องประเพณีปฏิบัติ ถึงวันพระมาเขาก็จะมาฟัง ลูกที่คลอดมาสองวัน ก็ต้องอุ้มมา ลูกแดงๆอยู่ก็ต้องอุ้มมา เพื่อจะได้มาฟัง ไม่มีคนอยู่บ้านจะลงวัดกันหมด อย่างสมัยอาตมาอยู่ที่ จะคุหรืออยู่ไรป้าหรืออยู่สละวะ ถ้าเขามาอยู่กลางวันเราก็จะให้ความรู้เรื่อง หาคนที่มีความรู้เรื่องสาธารณสุข มาพูดหรือมาอบรม พวกเยาวชน ให้อบรมด้านสาธารณสุข เขาฉีดยาฉีดเยอะได้ อย่างไอ้จ้องภาษาอังกฤษอังกฤษมันอ่านได้หมด ชื่อยาชื่อเยอะไอ้จ้องมันจบพยาบาล ไอ้นั่นไอ้สว่างอีกคนจบพยาบาล จบพยาบาลจากจีน ไอ้จ้องไอ้สว่าง จบพยาบาลมาจากจีน หมอติละจบหมอมาจากจีน ฝังเข็มได้ผ่าตัดไส้เลื่อนไส้เลื่อนได้ผ่าตัดไส้ติ่งไส้เติงได้ หมอติละแต่เสียไปแล้ว ฉะนั้น ความเป็นประเพณี อย่างประเพณีของสงฆ์ ธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ อย่างวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระเจ้าอยู่หัว หรือวันเฉลิมพรรษาพระราชพระราชินี วันเฉลิมพระชนมพรรษา บริวงศ์ไอ้พวกอะไรต่างๆจะจัดงาน อย่างที่วัดบวร ก่อนวันเฉลิมเจ็ดวันหลังวันเฉลิมอีกสามวัน อย่างปีหนึ่งแปด เราเคยมาร่วมงานวัดบวร กับหลวงปู่ หลวงปู่เทศจนถึงวันที่เจ็ด วันที่ห้าวันที่สี่ธันวาถึงวันที่เจ็ดธันวา พอหลวงปู่ลงมาวันที่สามวันที่สี่ก็มาเทศที่วัดบวร ธรรมเนียมปฏิบัติ ทางคณะสงฆ์ การปัดการกวาดการทำความสะอาดการทำอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ ข้อปฏิบัติต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าอารามิกวัตรนะมีชื่ออยู่ของมัน เสนาสนวัตร เวชกุดีวัตร สันตาคารวัตร มันมีชื่อของมันเสร็จ แต่ละอย่าง อารามิกวัตรก็คืออาวาส มีทางกันไฟมีกำแพงมีอะไร มีทางกันไฟมี เสนาสนะวัด เสนาสนะก็จะต้องกวาด รอบกุฏิให้เกวียนเวียนรอบได้นะ <coughs> บางแห่งก็เทปูนรอบกุฏิให้ เพื่อว่าได้กวดให้เกวียนเวียนรอบได้ ไฟป่ามามันก็ไม่ถึง พอเวลาไฟป่ามาแล้วก็จุดออกไปเลย ฉะนั้นถึงว่า เราจะมานั่งเคร่งเครียดอย่างเดียว มันไม่เป็นไปกับมรรคเพราะข้อปฏิบัติต่างๆมันเป็นตัวจำกัดกิเลสส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดอยู่ในตัวของมัน เราจะดูจากการปัดการกวาดก็ได้ ก็เป็นธรรมะให้เราดูได้เพราะธรรมะมีอยู่ทั่วไป ในเมื่อธรรมะมันมีอยู่ทั่วไปเราก็ดู กวาดใบไม้ก็เป็นธรรมะได้ สมัยก่อนเรากลัวเสือ ตอนปีสองพันห้าร้อยเก้า กลับมาจาก เพชรบูรณ์ มาอยู่บ้านแก้งบง เดือนเนี่ยมั้งเดือน เดือนพฤศจิกาธันวาเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาปลายพฤศจิกา ปลายพฤศจิกาธันวา โอ้ย ได้ยินเสียงเสือร้องบ่ายสามโมงสี่โมงขึ้นกุฏิแล้ว เดินจงกรมก็ไม่ได้ อาบน้ำตั้งแต่สิบเอ็ดโมง มันหนาว สิบเอ็ดโมงนี้อาบน้ำแล้วเดินจงกรม พอเก็บบาตรเสร็จเอาบาตรตากแดดแล้วก็เก็บบาตรเก็บบาตรเสร็จแล้วก็สิบเอ็ดโมงก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็ เที่ยงกว่าๆนั่งพักหนึ่งก็ลงมาเดินจงกรม บ่ายสองโมงออกกวาดลานวัดได้ยินเสียงเสือร้องนี่กลับกุฏิแล้ว เสือร้องบนเขา ถึงได้ถามพวกชาวบ้านเขาว่ามันร้องลักษณะอย่างนี้ เสียงนี้ มันร้องแบบนี้มันจะเป็นอะไรเสียงอะไรมัน มันจะย้ายถิ่นเขาว่า มันออกว้าว โอ้โห มันดังลั่นภูเขานี่มันหัวใจมัน หลุดออกไปข้างนอกเลย พอเราเดินจงกรม ก็ไม่ได้ บ่ายสี่โมงขึ้นกุฏแล้ว พอวันหลังมา วันหลังมาก็มาดูว่า ไอ้คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็ตายกันอยู่ตลอด ดูความตาย เราดูจากข้างนอก ดูความตาย คนภายนอกเขาก็ตายกันอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองเสือไม่กินก็ตาย เสือกินก็ตาย ตั้งแต่เรามาอยู่นี่ก็ไม่มีข่าวว่าเสือกินคนตายสักคนหนึ่งก็ไม่มี ดูไปดูมาดูมาดูไป เดินจงกรมตอนบ่ายสี่โมงกว่าๆพอใบไม้มันร่วงลงมาโอ้ นึกถึงความตายเลย นี่เห็นไหม ลมก็ไม่มี แต่ถึงเวลามันจะร่วงมันก็ร่วงตามกาลตามเวลาของมัน แล้วทำไมเราจะต้องมากลัวตาย หลังจากวันนั้นมาแล้วบัดนี้เดินได้ถึงเที่ยงคืน เสือร้องก็ร้องไปมันก็ร้องอยู่ในป่านู่น ไม่ได้มาร้องอยู่ที่ลานวัดที่ไหน มันก็ไม่ใช่ว่าจะมาจ้องกินเราอย่างเดียว อาหารการกินของมันอยู่ในป่าในเขานั้นไม่ได้อดได้อยากอะไร ภายหลังมาก็เลย ไม่กลัว จนกระทั่งมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เคยคิดกลัวมัน มันนั่งเฝ้าเราอยู่ก็ไม่ได้กลัว มันอยู่กันคนละข้างก็ไปยังจะเดินเข้าไปหามันข้างหน้ามัน มันก็ไม่ได้คิดจะกินเราอย่างเดียวที่ไหน เฮ้ยหลวงตาไปดูไอ้นั่นหน่อยไป หรือใครกูบะเอื้อมแข็งแรงหมด ไอ้ถังน้ำฝนที่กุฏิเราไปเลิกกัน